สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเวลาเอ่อห้าโมงครึ่งนะคะ วันนี้เราจะไปกินข้าวเย็นกัน
เย
ไปที่ร้านอะไรคะ
้
ร้านเด่นค่ะ เป็นร้านข้าวต้มที่มีชื่อเสียงที่สุดในอำเภอ Phaisaleee เลยนะคะหนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวันกินเด่นประมาณสามวันนะคะ ไปค่ะ
ไปค่ะ
ตามไปเลยค่ะ เอ่อวันนี้โปรแกรมเราจะไปไหนกันบ้างนะคะ
ไปร้านเด่นค่ะ แล้วก็หลังจากกินเสร็จจะไปซื้อน้ำปั่นร้านเยโนที่ตลาดด้วย
เป็นร้านน้ำปั่นที่ขายน้ำปั่นทุกอย่างบนโลกนี้นะคะอะไรที่คิดว่าไม่มีก็จะมี
ทุกอย่างปั่นได้
แล้วก็ราคาย่อมเยา
ยี่สิบห้าบาท
อร่อยด้วยอะโวคาโดปั่นอร่อยที่สุด
ถึงแล้วค่ะ
เอายัง
ร้านเด่นนะก็จะ
ตรา
อ๋อจริงๆคือ ชื่อคือเด่นดีอาหารตามสั่ง
ชื่อว่าเด่นดีอาหารตามสั่ง
ก็จะมีกิมมิคที่ว่าร้านจะเป็นสีเขียวแล้วก็ไฟสีเหลือง สีส้มแบบงงๆ combination
เป็นคอมแดง
แต่อร่อยค่ะ ไปค่ะ
มาที่เมนูแรกกันเลยนะคะ เป็นเมนู ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ ซึ่งเมนูนี้ลูกน้าเป็นคนสั่งนะคะ ก็จะมีเห็นว่าแป๊บนึงนะ อ่านหน่อยจะเห็นว่า นี่นะคะ มีผักบุ้งนะคะ ที่แบบค่อนข้างกรอบค่ะ ยังไม่ได้กินจะรู้ได้ไงว่ากรอบ แล้วก็มีเต้าเจี้ยวค่ะ แบบว่าเป็นเม็ดๆเลยนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะ ซึ่ง
อ่ะเลื่อนค่ะเลื่อน
น่ากินมาก
เจ็ดแปดริ้ว
เมนูถัดมานะคะ เป็น
ละเอียดไปปะ
หนำเลียบนะคะ นี่ อันนี้เลย
อร่อยมาก
เอากล้องไว้ตรงกลางไหม
เด็ดที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
จะเห็นเลยนะคะว่าหนำเลียบเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ซึ่งปกติแล้วที่เราเคยกินกันมาเนี่ย คือจะเป็นเศษเหมือนคล้ายๆพริกไทยดำ แต่นี้เป็นชิ้นเลย ไม่ใช่มีชิ้นเดียวนะคะ เยอะมาก ดู ดู เทียบกับมือค่ะ เลิศ ถัดมานะคะ อันนี้คือเป็นไชโป๊ผัดไข่นะคะ ก็อร่อยกรุบกรอบรสชาติแบบทุกคนกินได้ค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้ก็เป็นหมูกรอบผัดเต้าเจี้ยวนะคะ อันนี้ก็อร่อยมาก จะหวานหวานรสชาติหวานหวานเค็มๆนิดหน่อย
ออมชอบ
ใช่ แล้วก็แบบหมูค่อนข้างแบบ
ไม่เค็มหวานอย่างเดียว
เอ่อ มันแบบติดมันติดมันนิดนึง อ่า และนี้นะคะก็เป็นเมนูไข่ยำไข่เค็มนะคะ ก็เห็นไข่เค็มกันเน้นๆเลยแบบ
วันนี้มันเผ็ดๆด้วย
เน้นๆนะเน้นๆ เอาไข่เค็มก่อนค่ะ เดี๋ยวนะคะ เห็นไหมคะ ไข่แดงน่ากินมากแล้วสุดท้ายนะคะ
หมดยังคะเมนูที่จะส่ง
ถ้วยใหญ่มากก็เป็นต้มจืดเต้าหู้สาหร่ายหมูสับ ไปกินกัน
สุดยอด
จอดรับของ โอ้ย อิ่มอิ่ม สวัสดีค่ะ
อันนี้ต่อจากภาคที่แล้วนะคะ ที่คราวที่แล้วบอกจะไปตลาดแต่ไม่ได้ไปเพราะว่าขี้เกียจวันนี้นะคะ ก็ ยามเปลี่ยวก็คืออยากกินน้ำหวาน เราอยู่กันที่ไหนคะ
ร้านน้ำปั่นยายนอง ยายนอง
ทุกอย่างที่คุณนึกสรรอยากจะปั่นปั่นได้ทุกอย่างอะไรคะวันนี้กินเมนูอะไรกันคะ
อะโวคาโดนมสดค่ะ อร่อยมาก
อร่อยนะ
นมหมี่โอริโอหวานน้อยปั่น
แล้วก็
ให้ดูวัตถุดิบให้ดูวัตถุดิบ เอ่อมีทุกอย่างนะคะ ในการปั่นบนโลกนี้ อะโวคาโดยังมีที่ไพศาลี
อย่างใหญ่
องุ่นเคียวโฮ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็นี่นะคะก็จะเป็นตลาดของไพศาลีในยามดึกนะคะ
บรรยากาศ
ก็จะมีเหมือนเป็นศาลเจ้าเล็กๆ มีข้าวมันไก่ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเงียบเหงาเพราะว่าเริ่มดึกแล้วนะก็มีโรตีนักศึกษา มีร้านบะหมี่เกี๊ยว เดี๋ยวเราจะเดินไปกินบะหมี่เกี๊ยวกันนะคะ